ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาหาเห็ดที่นาอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งวันก่อนเขาก็หาไปแล้ว แต่ว่าน่าจะมีอีกนะคะ ทุกคนใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่
ทุกพี่ฝนพาทุกคนไปหาสิคะ
ไม่เหมือนกิ้งก่าเลย
พี่ทำไมไม่พูดอะจ๊ะ
เมื่อยปาก เหนื่อยปาก
<laughs> เราเป็นพิธีกรเราต้องพาทุกคนไปดูใช่ไหมคะ เราต้องพาผู้ชมไปดูวิธีการหาเห็ดของพวกเรากันค่ะ
หมา
นะคะ
หน่อยหน่อยหน่อย
นี่มันน่ะโดนใบไม้มันก็ล้มไปเลยนี่นี่นี่ค่ะ
เราก็จะไปหาต่อนะ
จะไปหาเต่า
อืม เราต้องบอกเพื่อนๆด้วยสิคะ
แล้วขอเก็บเลยขอเก็บเลย
เพื่อนค่ะเห็นแล้วนะหนึ่งดอก
ได้แล้วหนึ่งดอกแม่เอาถุงมาใส่เหรอ
ไม่ได้เอามา
เยอะ
นี่ไงพี่จ้อยปลูกหญ้านี่
แม่ปลูกไปแล้วเหรอ
อย่าปลูกตรงนี้แต่ยังไม่สุด
ไม่ เราจะมาทำไมเราไม่เอาของมาใส่ละยายหนูก็งงยายจัง
นี่หมวกแหละจะได้
มันก็เปื้อนหมวกสิ
เออเว้ย เว้ย อ๋อ
มันจะอยู่แถวไหนคะยายบอกหน่อยนะคะ เพราะนี่คือที่ที่ยายชอบมาหากันนะคะ
น้องพี่เอาไว้ให้ไปดูแถวนี้
เดี๋ยวตรงนี้เราจะเดินมาดูทีหลังนะคะ เราจะไปทางนู้นก่อนค่ะ เราจะไปทางที่พี่เอี้ยงบอกว่า น่าจะยังมีอยู่นะคะ
ลงข้าวเขาหมดแล้วเนาะ
อ๋อลงข้าว
ต้องเกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อนนะถึงจะปล่อยมาได้
อ่ะ เอาไอ้ที่ตัดหญ้าพอน่ะมาไล่ตัดเลยนี่
นี่ตัดไปแล้วนี่ นี่เรามาปลูกใหม่นี่
อืม เอาที่ตัดหญ้าพอน่ะมาตัดแล้วก็เอาไปให้วัวกินได้เลยเนี่ย เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าน่าจะตัดได้ตรงเนี้ย
มันล้างมันเปลืองน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม
ยากที่หวาน นี่ยังไม่ได้มาตัดอีกมันเริ่มออกดอกแล้ว
ทุกคนเรายังไม่ได้มองหาแถวนี้นะคะ เราจะไปหาที่ที่แม่บอกว่าน่าจะมีก่อน
เนี่ยแถวๆนี้แหละ
โอ้แถวนี้เหรอแม่
แยกกันหาเลย
แม่บอกว่าแถวๆนี้แหละ
นี่เรายังไปอยู่
เราก็จะส่องเห็ดกันก่อนนะทุกคน
พี่อย่าเดินไกลใหญ่สิ
พี่พีไปส่องตะโมะนั้นสิ <laughs> ไปส่องฝั่งนู้น
เหรอเหรอ
มันคือเห็ดอะไรแม่ เห็ด
เห็ดจิกุย
เห็ดปลวก
โจเป็น ภาษาเขมรเรียกว่ากระโจเป็น
กระโจเบน เห็ดปลวกกระโจเบน
โจกระโจเป็น
นะคะ
ถ้าเห็ดโคนมันจะใหญ่
หืม
เนี่ยแถวนี้แหละพี่พี่ยังบอกว่า มันรกจะตายเนี่ยมองเห็นไหม
สายตาดีมาก
คนที่สายตาดีก็คือน้องนายกับพี่แหม่ม
อืม มันสงบ
เฮ้ย
ยังไงก็
น้องนายมันเห็นพี่แหม่มนี่ไงเห็ดเห็ดหยิบมาเลย
อืม
เนี่ยแค่นี้แหละพี่ยังว่ายังไม่ได้ค่ะ แต่ดูที่มันเป็นไม้งอกไว้ก็
ไอ้เหี้ย อึบ
เดี๋ยวจะเอาไม้เขี่ยเขี่ยดูนะคะทุกคน
แมงมุม ไม่เองมาปูมาปะมาปู
มันก็ไม่น่าแอบซ่อนขนาดนั้นนะคะ ถ้ามันจะมีเนาะ
อืม มันจะมีก็เป็นสีขาวๆมา
มันก็เป็นดอกขาวๆ
พี่อย่าเดินไป
ดอกเห็ดขาวๆนะคะ
อืมกระดูก
เนี่ยขึ้นมาตรงนี้แหละที่พี่เอื้องว่า มาได้ค่ะ
ไอ้ยัง
ไม่ใช่ต้องออกไปข้างนอกหรอ
โอ
ไม่ต้องออก้ไปนะแม่
ดา
ก็แสดงว่าไม่มีจ้ะ
ยังมาปูมา อืม
แม่ตอนแม่มาหามันอยู่เต็มแถวนี้หมดเลยเหรอ
มาปูมาปะ ยุส ตับ
Stop พี่เดินไปก่อนเลย
เจอกันบ้างหรือยัง
เออ ทุก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไม้เดินแหวกหา
มือนะ
อ่าเดินตามก็ได้เดินตามลุงก็ได้อยู่ข้างหลังลุงก็ได้
เราถ่ายรูปที่รู้เหรอจ๊ะ
อยู่ข้างหลังลุง อืม
ไม่ได้ขอรูปอย่างเดียว คือมันก็งอกกันด้วยแหละ โอน ตามนาเนี่ย
นี่เราจะวนไปทางไหน
ไม่ออกไปที่ไหน
เดินวนไปนี่นะ นี่อย่าอยู่ไกลเกิน
เราด้วยค่ะ
เป็นลักษณะไหนเนาะ
ถ้าเป็นแบบเห็ดอะเห็ดเมานะ
อืมเราก็ต้องดูอีกว่ามันเป็นเห็ดเมาหรือเห็ดอะไร มีบ้างไหม ไม่เจอเลย เอ๊ะทำไมเขาหาหายังไง ต้องตาดีมากจะหาเจอได้
เราก็จะพาเดินไปก่อน
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดโคนเหรอ
ไหน
<laughs> เนี่ยมันอยู่กับโคนไม้อ่ะ
ถามแม่
ไม่น่าจะกินได้หรอก
ไหน ไหน
ถามแม่เอา
เนี่ยข้างในเนี่ย ส่องดูดิ
เอา เอา
แต่มันเป็นอยู่กับต้นไม้อ่ะโคนไม้
อ๋อมันเป็นเห็ดอะไรนะ
ไม่ได้หรอกเนาะ
เห็ดเหนียวเหนียวอ่ะ
เออ
ยายเห็ดในต้นไม้กินได้ไหม
ไม่ได้หรอก
หนูเห็นอ่ะ ลุงวีเห็น
โอ้ยตรงนี้เขาน่าจะมาหาแล้วเนี่ยมันมีรอยซากหาเนี่ย ไปเราเปลี่ยนพื้นที่ น่าจะหมดแล้วแหละ
เห็ดอทูค่ะ
อยากดูเหรออ่ะลองลองเอามาดิ
เป็นลูกมัน
ครับ
มีแต่ลูกมันนะคะมันยังไม่ใหญ่นะคะ
โชว์หน่อย
นี่เลย
อ๋อมันยังไม่ใหญ่เนาะ
มันเป็นดอกเล็ก
อืม
อืม
เราก็จะไปหาต่อ
ไปหาต่อค่ะ
ไป เดินทางต่อ
ๆมันน่าจะมาน้ำเรียนแล้วนะ
อืม
บอกมาบนว่า แต่ภาพเอ้ยคือมาเป็นเป็นเป็นไปแม่มองกับช่วยกันมันก็หันไปมีแต่เห็ดมีแต่เห็ด
เออ เออ เออ
เหมือนแกล้งเราเลย
เออ
อืม
เห็ดมันงอกมาจนตูมเลยถู
อืม
คุยกับแม่บอลนะดูสิ เวลาทำหาเรามาหาไม่เจอเลยสภาพ
ตอนนั้นมันมีพอดีไง
เออมันมีพอดีมันก็หา
มันก็เลยหาเจอ
ไปก็โอ้ยังไงเห็ดอ๋อ
โอ้ยมาอยู่แถวนี้
ก็เลย
แสดงว่าแถวนี้เขายังไม่
ใช่เห็ดไป
แม่
หากัน
แม่เอาไม้สิแม่อย่าเอามือ
ระวังไม้แล้ว
ไม้มันมัน
สิ
โอ้ยมดมดออกออกออก
ถอยถอย
ที่มีแต่สวนเห็ดตรงนี้
อืม
เทศบาล
นี่ไงเขามาตัดหน่อไม้เขาก็เลยมาเก็บของเราไปแล้ว เราจะหาไม้ไว้เขี่ยเห็ดนะคะทุกคน
อันนี้มันกินได้นะ
โอ้ยาก
ไอ้ใบเนี่ยมันกินได้นะ
ปิดความเริน
มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเวลาเราเอาจิ้มกับไอ้
มันจะมีทั่วไปตรงนี้เลยเหรอแม่รอบนี้เลยเหรอ
น้ำพริก
เหรอ ตอนที่มันมีใช่ไหม
น้ำพริกปลาร้าน่ะ
โอ
มันจะโอเค้มาก เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะ เดี๋ยวจะลองกินใบนี้ให้ดู
เดี๋ยวนู้นจะมองอันนั้นแหละ
อืม
มันเป็นคลองใช่ไหมนี่เห็ดกระโจมมันงอกเลยแม่เก็บไป
อืม เปรี้ยวหวานอร่อยเอ้ยไม่หวาน <laughs> เปรี้ยวเดี๋ยวเราต้องต้อง
ครึ่งกระเป๋า
อืม
ไปจิ้มกับไอ้พริกเกลือหรือว่าพริก
แล้วมันจะมันเย็นตัว
อืม
ปลาร้าล่ะ
โตไอ้อันตราย
พริกน้ำปลาอะไรเงี้ยมันจะ
อ่า
รสชาติดี
เร่เจ้าเลย
อยู่ไกลไปเป้าแทรกเป้าพี่วี
มากๆไป ไปหาเห็ดต่อ
ซื้อฟังซื้อ
ถ่ายฮะ มาหาเห็ดต่อ
คนเขามาหาเห็ดจ้ะ อันนี้คือคนหาเห็ดอยู่นะจ๊ะ
มีอะไรกินบ้าง
ช่วยมันมาโค้งเนาะ
มันมีหนูชอบ
อืม
อืมอย่าเขย่าสิ
โอ้ยแต่รุ่นรุ่นนี้น่าจะเกิดเนาะ
อืมถ้ามันชื้นๆเนี่ยมันจะเกิด
ใช่ ดูไปเหมือนจะมีเนาะ
นั่นแหละ
นี่คือที่หาเห็ดของพวกเรานะคะ
ตอนสมัยแต่ก่อน
แต่เห็ดไม่มี
ทำไอ้เธอเรียนไปนะ
อืม
นี่ใบไม้มันร่วงมานี่เห็ดฟางมันงอกโอ
ก็ยัง
อืม
เจ้อยัง
เฮ้ย
ดินกระปูนก็แสดงนะ ก็มีใบไม้ร่วงมามันเป็นปุ๋ยใช่ไหม
อืม
ไหนดูก่อน
ใช่
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เองก็หมดแต่โต
มันเป็นหนอนสัตว์
เธอ โอ้เธอ
มีเลยพี่ฝน
ไม่มีเลยค่ะ ถ้ามีมันก็จะเป็นขาวๆให้เราได้เห็น
<laughs>
แต่มันไม่มีจ้ะ
เราก็จะไปอีกที่อื่นใช่ไหม
เมื่อวานคือพี่ที่บ้านเราอ่ะ มาเก็บไปแล้วนะคะทุกคน
เก็บไปที่เราเห็นอะไร
ใช่
ว่าเราจะเกี่ยวหญ้ากัน
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ
ไปทุกคน
เราก็เลยเก็บไม่ทันจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงลูกอันเนี้ย แม่ลูกอะไรเนี่ย
เรีย
อืม เอาไว้เอาไว้เล่นอะไรเนี่ย
ที่เขาเอาไปเล่นไง เล่นเป็นปืนไง
เออ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เล่นยิงอะไร
คือก็ยูเอ็นยูเอ็นอยู่นะ
อืม
เนี่ยลูกมันอยู่ไหน
ใช่
โอเค
ที่แม่พา
ไปไปฝน
ก็แม่บอกว่าจะปลูก ก็แม่ก็ไม่พามาปลูก
เราจะเดินทางเพื่อที่จะหาเห็ดต่อไปครับผมตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย
เขาไปเก็บ
ที่นี่ได้เหยียบหญ้านะคะ ที่ไหนได้เห็นไหม
อ๋อ
อืม
งอก
ใช่ มันได้ฝนนี่แม่
ต้นนี้ต้นลำดวน
พี่วีระวังเหยียบหญ้าด้วยนะ
นี่ต้นลำดวน
หญ้าเพิ่งปลูก
อ๋อ หักแล้วอ่ะเนี่ยลูกอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเป็นเมล็ดให้มันงอกเอา
ลูกอะที่หนูทำเลยอย่างนี้
เหมือนเหมือนฝรั่งเลย
ไม่หนูทำเลยอย่างนี้
อืม หักมันทำไมอ้าวได้ไปแล้ว
มาค่ะ
ไป
เอาว่าที่ไงหนูได้แล้ว
อืม หนูเอามาเล่นแค่นี้เหรอคะ
หาเห็ดแต่ได้อันนี้นะครับ
หนูเอามาเล่นแค่โยกโยกแค่นี้เนี่ยนะ เหรอพี่ฝน
มันเหมือนอันนี้มันกินได้เหรอ
อะไรอ่ะ
มันคือลูกอะไรก็ไม่รู้ ไปหาใน Google เองนะ
เออ ไม่กินหรอก
สรุปว่าเราได้แต่นี้มานะทุกคน
สรุปว่าเราไม่เจอเห็ดนะทุกคน
ได้
ได้แค่สองอัน
ใช่แล้ว
สองดอก ซึ่งดอกเล็กๆจากทุกคน ไม่มีแบบว่าเยอะๆแล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้ไม่มีจ้ะ
โอ้ไปดึงมันทำไม
เราสำรวจหมดทุกอย่างแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับไปกินไข่ต่อนะคะ <laughs> กินไข่เจียวไปเลยค่ะ เห็ดไม่ได้กินแล้วค่ะ เมื่อวานได้กินแล้วค่ะ ดีนะพี่เอี้ยงให้อ่ะ
ดึง
เพราะว่าไม่เคยได้กินกับเขาเลย หาก็ไม่เคยได้มาหากับเขาเลย
อันนี้ไงอีกหนึ่งอัน ดี
ยีทิ้งทำไมเอาไปเถอะ เอาไปใส่น้ำพริกยาย
โอ้ทุกคนหักแล้ว
เอาไปใส่กับน้ำพริกไอ้นี่ ล้างๆแล้วก็ใส่ให้หนูกินกับน้ำพริกเห็ดหนูก็ได้
ตลกตัวเองอ่ะ
หนูกินน้ำพริกเห็ดเจ
โอ้ไม่แบ
พี่โป้แล้ว
ว้าวได้ของฟรี
เอ้ ย ไม่เอา จะไปกิน ถ้าเขาทิ้งตามป่าอย่าไปเอา